สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปตกปลาที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็มาเก็บหอยแมลงภู่ค่ะ ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อยู่ทางภาคใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตามไปดูกันนะคะ
Morning rain is falling. Stress and cover shit.
ตอนนี้นะคะอยู่หน้าร้านขายหนอนและอุปกรณ์ตกปลาค่ะ ชื่อร้านว่าเชเนเน่
Some skin. Clouds is
เบ็ดตกปลานะคะ อย่างอันนี้ราคาประมาณเจ็ดร้อยบาทค่ะ มีหนอนหลายแบบเลยนะคะ มันมีปูด้วย เขาเอาปูไว้ล่อเหยื่อด้วยนะคะ เอาไปล่อปลานะคะ อันนี้เหมือนปลิงเลยวะ โอ้โห กุ้งเต้นค่ะ หืม ใส่พริกเผาข้าวคั่วหน่อยนะ โอ้โห ปูเนี่ยนะ เอาไปดองเค็มนะ ใส่ส้มตำสุดยอดเลย อันนี้เหมือนอะไรวะ อุปกรณ์ของบ้านเราอะ แต่มันเป็นไม้อะบ้านเราอะเนาะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ ซุ้มเหรอ สุ่ม ส่วนหนอนนะคะ เขาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ
Holding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold
สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
that I am in.
ฝรั่งมาขี่จักรยานกันนะคะ ดูไปดูมาบรรยากาศเหมือนสะพานแม่น้ำแควเลยค่ะ อาจจะมีโกบุริกับอังสุมาลินอยู่แถวนี้ก็ได้ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปตกปลาในแม่น้ำในบึงในลำคลองเนี่ย ในน้ำจืดอะว่าง่ายๆ คุณจะต้องมีบัตรนะคะ บัตรอนุญาตตกปลานะคะ ซึ่งบัตรเนี้ยก็คือคุณได้เสียเงินนะคะ เสียภาษีค่าตกปลาไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาตกที่ทะเลนะคะ คุณสามารถตกได้ฟรีค่ะ ของจากทะเลนะคะ สามารถเก็บเอาไปได้ฟรีนะคะ ทองดีเนี่ยเขาก็มาตกปลา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่วนมากฝรั่งเขาก็ทำกันในวันหยุดนะคะ ซึ่งการตกปลาของเรานะคะ เราก็มีอุดมการณ์นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้ปลามาปุ๊บ วิธีการเอาเบ็ดออกจากตัวปลาเนี่ยออกอย่างระมัดระวัง จะไม่กระตุกออกเด็ดขาด เด็ดขาด เด็ดขาด เด็ดขาดนะคะ จะต้องค่อยๆเอาออก ถ้าเกิดเป็นปลาตัวเล็กเกินไปก็ปล่อยคืนนะคะ แล้วเราก็จะตกปลามาแค่แบบเอ่อตัวสองตัวคือแค่พอกินกันสองคนผัวเมียเท่านั้นเลยค่ะ พอตกปลาเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกรวดน้ำให้ปลานะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณปลานะคะ ที่มอบอาหารให้แก่เรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยปลาที่ฝรั่งเศสเนี่ยแพงมากเลยค่ะ ขั้นต่ำเลยนะคะ กิโลละสี่ร้อยบาทค่ะ อืม แพงเนาะ และนี่ก็คือเสบียงของพวกเรานะคะ ก็จะมีเลรสเผ็ดเนาะ แล้วก็เลรสไก่ย่าง ซึ่งไม่เข้าใจ ทำไมถึงเอาไก่ย่างมาทำเป็นมันฝรั่งเนาะ อยากกินไก่ย่างก็ซื้อไก่ย่างสิ แต่ว่าสามีชอบกินมากเลยนะคะ เลรสไก่ย่าง แล้วก็มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฟุสทีนะคะ อันนี้เป็นชาดำรสดอกชบากับลูกพีชนะคะ อันนี้คือเลรสเผ็ดนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ทองดีชิมนะคะ ว่าเขาจะเผ็ดหรือเปล่า เบบี How? Spicy? You like it?
Quite tasteless.
เหรอ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ขออีกคำ เผ็ดประมาณเมีย เมีย เลรสเมี่ยงคำ คือ ก็คือไม่เผ็ดอะค่ะ อืม แต่ว่ามันจะหวานหวานกลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ
To you. That someday if I leave me under you.
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ หรืออาจจะเป็นแค่เราเท่านั้นที่สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย น้ำมันจะเค็มเหมือนทะเลชะอำบ้านเราไหม เดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์กันค่ะ เค็ม เค็ม <laughs> ก็ฉันเป็นทะเล ไม่มีเฮา <laughs> เรื่องเยอะไอ้แค่ตกปลา โอ้ย พิธีกรรมเยอะเหลือเกิน เปลี่ยนนู่นใส่นี่ต้องใส่อันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรเยอะแยะมากมาย นี่ตกปลาอยู่สระบุรี เบ็ดตกปลาใช้อะไรรู้ไหม ใช้ไม้ไผ่ค่ะ ส่วนในตัวถ่วงใช้อะไรใช้ก้อนหินพัน ส่วนหนอนเนี่ยก็ขุดดินเอา จบง่ายๆ นี่แบบโอ้ยเนี่ยครึ่งชั่วโมงละ ไม่ได้ตกสักที แล้วกูเป็นปลานี่กูเดินขึ้นมาบนบกเลยบอกว่าเออมึงเอากูไปเถอะ <laughs> ใครมีเหรียญมาหยอดกระปุกดิ ใครมีเหรียญมาหยอดกระปุกดิ ฝรั่งนะคะ เวลาที่เขามาเมืองไทยค่ะ เขาไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมคนไทยเนี่ยใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปเล่นน้ำทะเล เขามองว่าแบบเฮ้ยคุณไปเล่นน้ำคุณก็ต้องใส่ swimming suit สิ ก็โยกไม่หยุด โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เราก็อธิบายเขาฟังว่า เอ้า ก็เพราะว่ามันเป็น swimming suit ไง ก็เลยต้องไปใส่ว่ายที่ swimming pool สระว่ายน้ำ แต่ว่าเวลาเรามาที่เมืองนอกเนาะ เวลาเราไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย เราก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ดูแปลกประหลาดเนาะ แต่ว่าเวลาเรากลับไทยเราก็ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นเด็กแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ อยู่ที่ไหนก็ต้องปรับตัวให้ให้ได้นะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามค่ะคุณขา
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริง ปลาไม่กินเหยื่อ
เห็นแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อยเยี่ยงปลาหางนกยุง เหยื่อกูยังยังใหญ่กว่าปลาที่นี่อีก <laughs> นั่นปลาหรือพยาธิตัวตืดวะนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 แม่งกินเหยื่ออีกแล้วเบบี้ อ้าว มันร้ายนัก มันกินเหยื่อของเราไปฟรีๆเลยค่ะ เขารู้วิธีเซาะเหยื่อออกโดยไม่ให้เรารู้สึก นี่ปลาหรือจอมยุทธเนี่ย อ่ะระหว่างนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ มีนักธุรกิจคนหนึ่ง เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาตกปลาทุกวัน วันละหนึ่งตัวค่ะ ด้วยความสงสัยเขาก็เข้าไปถามว่าคุณ ทำไมคุณมาตกปลาวันละตัววันละตัวเนี่ย ทำไมคุณไม่ตกไปทีนึงเยอะๆเลย แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า ก็ผมกินปลาวันละตัว จะให้ผมตกเยอะแยะไปทำไม นักธุรกิจก็บอกว่า อ้าว ก็ตกเยอะๆ พอมันเหลือก็ไปขายไง แล้วพอได้กำไรมาใช่ไหม ก็ซื้อเรือ ซื้อเรือลำเล็กๆ แล้วก็ออกไปตกปลา พอออกเรือก็ได้ปลาเยอะไปอีก ก็ปลาไปขาย พอปลาไปขายได้กำไรทีนี้ก็ซื้อเรือใหญ่เลย พอซื้อเรือใหญ่ทีนี้ก็จ้างลูกจ้าง จ้างคนงานเลย เออ เสร็จแล้วเราก็ตกปลาได้เป็นเยอะๆ ได้เป็นตันๆเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ให้คนงานน่ะเขาทำงานไป แล้วคนตกปลาบอก แล้วเราไม่ต้องทำอะไรแล้วยังไงต่อครับ แล้วนักธุรกิจบอกว่า อ้าว คุณก็จะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระไง คุณจะได้ทำอะไรอย่างที่คุณทำแบบว่าว่างๆ แบบนั่งตกปลาตะตำลิงตะลิ่งอะไรเล่นๆน่ะ ชิลๆ แล้วคนตกปลาบอกว่า เอ้า ก็ที่ผมเป็นอยู่ก็นี่ไงครับ ชีวิตอิสระนั่งตกปลาเล่นๆชิลๆ <laughs> เห็นไหมคะ ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องหมูรวยล้นฟ้าพี่มหาเศรษฐี วิ่งเป็นหนูถีบจักรอะไรขนาดนั้นนะคะ อย่าไปตัดสินใคร บางคนเห็นว่า อุ๊ย คนนี้แบบจน ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้น ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ why not why not ปุกกัวปะ ปุกกัวปะ คุณรู้จักเขาดีแล้วเหรอ บางทีเขาทำตัวแบบนี้เงินในบัญชีเขาอาจจะมีอยู่สิบล้านก็ได้ ใช่ไหม อุ๊ย ตายแล้ว มาแล้ว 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 เหมือนติดหินมากกว่า หน่วยกู้ภัยมาแล้วนะคะ ปอเต็กตึง เหล็กอันนี้นะคะ เป็นขาหยั่งเบ็ดตกปลาค่ะ คือเราไม่ต้องไปยืนเมื่อยถือเบ็ดเนาะ เราก็คอยสังเกตปลายไม้เอานะคะ ถ้าเกิดว่ามันขยับดิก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 แสดงว่ามีปลามากินแล้วค่ะ อืม
To you. That someday if you leave me.
ตรงนี้คือเป็นท่าเรือนะคะ ก็จะมีเรือเล็กๆอย่างนี้นะคะ ตรงกันข้ามก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างนี้นะคะ คงดีเนาะถ้ามีอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงข้ามกับทะเลแบบนี้ แต่ข้อเสียก็คงจะเป็นว่าอาจจะคึกคักไปหน่อยนะคะ
See, come and rest your bones.
อันนี้เป็นเรือของธุรกิจดำน้ำนะคะ ดูสิคะยี่ห้อซูซูกิ คนเอเชียจะครองโลก ฝรั่งข้างหลังนี่นะคะ ใจดีมากเลยค่ะ เขาตกปลาเสร็จแล้วนะคะ เขาก็เอาหนอนที่เหลือมาให้เราค่ะ อันนี้หนอนเรา นี่หนอนเขา หอยแมลงภู่เพียบเลยค่ะ ว้าว
I never wanna leave.
มีปูด้วยค่ะ
I never wanna leave.
นี่ค่ะ หู้แมลงผอยหอยแมลงภู่ สเปเปอร์ หมามาเป็นกำลังใจให้นะคะ รู้แล้วทำไมหอยแมงภู่แม่งขายแพง มันดึงยาก นี่ อ่า ได้มาแล้วค่ะ ก็เหนียวแน่นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ดึงง่ายๆนะคะเนี่ย ตรงนี้มีหอยสังด้วยค่ะ หอยสัง เราจะไม่เอาหอยเล็กๆนะคะ เราเน้นแต่หอยใหญ่ๆนะคะ และเราก็จะไม่เอาไปเยอะเนาะ เอาไปในปริมาณที่พอดีพอกินสองคนนะคะ นี่ บิ๊กบึ้มเมืองทองธานี ออกมานะ นี่ นี่ค่ะ นี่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  อันนี้เลย อันนี้เลยบึ้มบึ้ม อุ๊ย โอ้ ใหญ่เลยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ยฝาเฉยๆหรือเปล่า อันนี้ฝาเฉยๆ เหนียวเหลือเกิน เด็กดื้อ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ธรรมดาเนี่ย ตะกี้เห็นปูเพื่อนๆ ตัวนี้คือ <laughs> ปูหรือแมงมุมวะตัวโคตรเล็กเลย <laughs> ตอนนี้เก็บมาได้เท่านี้นะคะ แมงภู่ไหมจ้าแมงภู่สามโลร้อย แต่บางทีก็คิดนะ เอาหอยตัวใหญ่ๆเนี่ย เราต้องมาล้างทำความสะอาดเยอะมากเลย เพราะตะไคร่มันเกาะเยอะ แต่ถ้าหอยตัวเล็กๆเนี่ย ไม่ต้องล้างเยอะ อุ๊ย ปูปูปู เขาว่าดีว่าดีทว่าได้ฝันเห็นงู อูกำลังจะเจอเนื้อคู่
เราก็ยังไม่เคยไม่เคยจะฝันเห็นงู ฝันที่ไรก็เห็นแค่ปู
เอาล่ะ มาดูว่าเราจะได้ปูหรือจะถูกปูหนีบนะคะ ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โตมานี่ เฮ้ย อย่าหนีบตีนกู อย่าหนีบตีนกู ตอนนี้รู้หลักการของปูเลยนะคะ พอมันเห็นว่าเรากำลังจะจับปุ๊บ มันวิ่งเข้าหาเราเลยค่ะ เราจะได้แบบหัวปักหัวปั๊ม แล้วก็แบบกลัวว่ามันจะหนีบนะคะ ตายแล้ว มันไม่วิ่งหนีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ ถ้าได้ปูนะ จะไปทำเป็นปูเค็ม พลาสติกไว้ พลาสติกค่ะ โอ้ เจอปูแล้วค่ะ เจอปูแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ปูแล้วค่ะ นี่ เฮ้ย มันไต่อะ มันไต่อยู่ในกล่องอะ นี่คือรูปูค่ะ อาศัยกันอยู่ในนี้ สวัสดี สวัสดี ตะเกียเห็นออกมาเต็มเลยนะคะ อย่างกับรังมด เขามีแหนะคะ เดี๋ยวเขาจะตักปูให้ดิฉันนะคะ เอาเลยลูกพี่ นานแล้วไม่ได้กินปูเค็ม ป๊าบ นี่คือที่มาของคำว่า คว้าน้ำเหลว เอาใหม่ ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
ทำไม่ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง เริ่มครับ
ฮึบ ฮึบ ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โอ๊ยหล่น เห็นกับตาเลย Try again. ได้แล้ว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  ได้แล้ว เดี๋ยวไอ้ยมันหนีบ หนีบ มันหนีบอ่ะ
You have to take by the by the bottom now.
มันสู้อ่ะ ตายแล้วขนาดใส่ถุงมือเนี่ย หุยแบบนี้
<laughs> Voilà, c'est bon.
ผู้ชายคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยแกะเปลือกกุ้งให้ดิฉันกิน แต่เขาก็หาปูเค็มให้ดิฉันได้ค่ะ
เธอเป็นสาวสวยดูทองหล่อเอกมัยเธออยากกินซูชิแต่ผมมีตังค์แค่ซื้อปูไทย
จับปูเก่งมาก เดี๋ยวจะเปิดฝาแล้วใส่ลงไปเลยนะ ตอนนี้เหมือนหม้อจับวิญญาณนะคะ คือเอาปูใส่ไปปุ๊บปิดปั๊บแม่ง โอเค <laughs> และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะ นี่คือหอยแมงภู่ค่ะ น่าจะประมาณกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็ปูค่ะ มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ปูห้าตัว แล้วก็ปลาตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ขนาดแค่นี้ค่ะ เท่าฝ่ามือนะคะ ประมาณปลาทูแมวค่ะ ธิดาอยากกินอะไรฮะ หนูอยากกินอะไรคะ ผักบุ้งอวดหอยค่ะ มือ ใหญ่เลย ใหญ่เลย วับ อือหือ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะ อย่าลืมดึงเอาหมออ้อยออกก่อนนะคะ อ่ะ อ่ะ นี่ อืม ฉ่ำมากค่ะ มันนุ่ม เค็มนิดๆนะ เค็มน้ำทะเล อืม เด้งมากอ่ะ เมนูของเราก็คือเมี่ยงหอยแมลงภู่กับปลาค่ะ นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ หนูชื่ออะไรจ๊ะลูก อันนี้นะคะเราแบ่งไปครึ่งหนึ่งนะคะ ไปผัดข้าวผัดให้สามีนะคะ ดูซิมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ อันนี้คือข้าวผัดหอยแมลงภู่ของสามีนะคะ นี่ค่ะหอยแมลงภู่ แล้วเราก็บีเนื้อปลาให้สามีนะคะ โอ้ยมีอยู่แค่นี้แหละ เหมือนเด็กน้อยนะคะ คือสามีฝรั่งเราอะเนาะ ไม่กินหัวปลา ไม่กินก้างปลา ไม่กินครีบปลา ไม่สามารถเห็นหัวปลาอยู่บนโต๊ะอาหารได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือเอาแต่เนื้อเอาว่าง่ายๆ หนังก็ต้องทอดให้กรอบๆ เออก็เอาไปแค่จุ๋มจิ๋มเท่านี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็หอยนะคะ เมนูลูกรักนะคะ ต้มจืดสาหร่ายนะ ที่เคยหลอกสามีว่าเป็นซุปค้างคาว แต่ว่าหลอกไม่สำเร็จค่ะ <laughs> ต้มจืดสาหร่ายกับหัวไชเท้านะคะ สำหรับสามีค่ะ ล้างมือแล้วนะคะที่รัก นี่นะคะ สลัดผักชีขนมจีนนะคะ ใส่หอยสองตัวเลย นี่ น้ำจิ้มถั่วนะคะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมถั่วนะคะ อืม น้ำลายแตกแล้ว อืม จึ้งมากแม่ เดี๋ยวมาชิมปลากันนะคะ สลัดเนี้ยค่ะ เป็นสลัดแบบสดๆ ปลอดสารพิษเลยนะคะ มาจากสวนค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมนะคะ เป็นคลิปนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆไปดูว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ย ผักสวนครัวเขาปลูกอะไรบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นผักสดๆที่ได้มาจากสวนนะคะ ใครรู้จักชื่อปลาตัวนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ นี่นะคะเนื้อปลาค่ะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ เราจะป้อนเพื่อนๆก่อนนะคะ อ่ะ อ้าปากค่ะ อ้าม <laughs> อ่ะ ตาเราแล้วนะคะ อื้อหือ อร่อยจังเลย
เอาละค่ะวันนี้นะคะ Pakboong ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย